นิทานเรื่องม้ากับชายชรา กาลครั้งหนึ่งมีชายชราคนหนึ่งอาศัยอยู่ในกระท่อมเล็กๆ กับม้าคู่ใจสีขาวตัวหนึ่ง ม้าตัวนี้ไม่ใช่ม้าสวยสง่าหรือแข็งแรงเหมือนม้าของคนอื่น แต่มันซื่อสัตย์และอยู่เคียงข้างชายชรามานาน ทุกวันพวกเขาจะเดินเล่นไปด้วยกัน ชายชราจะพูดคุยกับม้าเหมือนเป็นเพื่อนแท้ ผู้คนหัวเราะที่ชายแก่คุยกับสัตว์ แต่เขาไม่เคยโกรธ เพราะเขารู้ว่าม้าไม่เคยหัวเราะเยาะใคร วันหนึ่งชายชราหกล้มที่ทางเดินในป่า ม้าตัวนั้นจึงวิ่งไปหมู่บ้านร้องเรียกผู้คน มันไม่ยอมหยุดจนมีคนตามมันไปช่วยชายชราได้ทันเวลา ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาไม่มีใครหัวเราะเยาะชายชราอีกเลย เพราะทุกคนได้รู้ว่าความรักที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องพูดได้ แค่ไม่ทิ้งกันในเวลาสำคัญก็พอ